ดีมีไข่แน่ กินแล้วไข่ใหญ่ข้วยใหญ่
ฮะ ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่แล้วกูกิน
โอ้ยเดี๋ยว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 บ่แม่นจังซั่นไข่นี่แล้วหมายถึงไข่ไก่ ข้วยนี่หมายถึงงัวข้วยนี่สิโตใหญ่
โอ้ยหาขัวมึงเอ้ยที่หลังมึงก็เว้าให้มันเคลียร์แน่
เออกับฟังเดี๋ยวล่ะเนี่ยอันเนี้ยเราไว้สัตว์กิน คันสัตว์กินแล้วกินเก่งใหญ่เร็วโรคภัยบ่มี
โอ้ย แล้วคนกินได้บ่ล่ะ
ก็บ่ฮู้คือกันเนาะอันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวบักเพียวกูว่าเนี่ยมึงอ่ะกินได้อยู่อ่ะมึงลองเบิ่ง
เตี้ย
เพียวมึงก็โง่แต่เขาว่ามึงน่ะเป็นสัตว์
ไอ้ปานเทพเจ้าดิเฮ้ย
โอ้ ซับพ่อล่ะ แขนกระท้องข้อกระท้องโอ้เบิ่งงูแห้งมึงแล้วดิดวงกำลังขึ้นเนี่ยเลย
ไอ้ไอ้
เนี่ย
เจ้าเบิ่งดวงเนี่ย
ว้ายกับกูเรียนดาราศาสตร์มา
ฮะดาราศาสตร์
ดาราศาสตร์
เป็นนักแสดงบ่
ว้าย ดาราเดี๋ยวมันแปลว่าดวงดาว
ไอ้ไอ้ท่านเขาเจ้ามาเบิ่งให้ข่อยแน่
โอ้ย แล้วผัวไปใส่
ไปเฮ็ดงานหลวงจ้ะ
โดนแล้ววะ
โดนแล้วแหงเบิดแล้ว
จับมือเข้าไปเติมไปยังนี่พออยู่ในเฮ็ดตั้งสี่ตี
โอ้ยมันบ่แม่นจังซาน แม่ให้เพิ่นเบิ่งดวงให้ซื่อๆว่าพ่อมึงกลับมามื้อใด
เออ
โอ้ยสามแผ่นอย่าไปเชื่อสองคนเนี่ยก็สี่กันแล้ว
บักปานเทพ มึงนับมือมึงเลยมึงเกลียดกูนะมึงเนี่ย มึงเอาอะไรกู
พี่เติมออกแล้ว ออกแล้วงัวหน่อยเจ้า งัวหน่อยออกแล้ว
นักเข้าสู้มือนะมึงเด้อ
โอ้ยอีหยังของส้มเจ้าดอกเฮ็ดคอยปวดหัว โอ้ยแฮงบ่สำบายอยู่
โอ้ เอา มึงบ่สำบายมึงปวดหัวเหรอดกมึงมึงกินยาหรือยัง
ยังจ้ะแม่ยาอยู่ไสล่ะ
เอาก็อยู่หลังตู้เย็นน่ะไปกินสักสองเม็ดกับพ่อเด้อแล้วก็มีไอมีหยังเจ็บคอบ่
อืมนิดๆจ้ะ
อันอันข้าสั่น ไปนอนกินยาถ่าเด้อเดี๋ยวแม่ไปซื้อยามาให้ โอ้ย
มาเนี่ยแก้ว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 
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาพบกับผู้ใหญ่บ้านแต้แว้ดอีกแล้วเด้อค่ะมื่อนี้ผู้ใหญ่บ้านก็สิมาตรวจบ้านนะคะแล้วก็สิมาดูแลสารทุกข์สุขดิบให้ลูกบ้านบ่ว่าสิเป็นเกิบเสียแมวเสียหมาเสียหมูเสียเอียงเสียกระซังรวมไปถึงผัวเสีย ผู้ใหญ่บ้านคนนี้เนี่ยสามารถจัดการให้เรียบร้อยทุกระเบียบอยู่เลยเด้อค่ะ
โอ้อืม
อ้าวเรื่องเล่ามันเป็นยังไงสาวแพนบอกมาดู
คือว่าหมู่ว่านะคะหนูอะบ่สำบายก็เลยกินยาแล้วก็หลับไป แม่เพิ่นน่ะก็ออกไปซื้อยาให้คอย มันก็มีซุ่มสี่คนนี่ล่ะเพิ่นนั่งกินเหล้าอยู่หน้าบ้านพอข่อยตื่นมานะเลือดแตกสะเต็มที่นอนเลย
ฮะ
บ่แม่นเลือดเม่นบ่แพน
โอ้ยบ่แม่นไอ้ปานเทพ เลือดซิ่งคอยนั่นตัว
ฮะยังซิ่งอยู่ติ
โอ้ยผู้ใหญ่
โทษโทษผู้ใหญ่หยอกเห็นหน้าตาว่าเป็นตาซิ่ง
เอ้าเจ้านี่ก็ได้
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผู้ใหญ่จัดการให้คันมันมีอาการสีกเลือดสะแบบนี้นี่ของที่ยัดเข้าไปนี่ มันสิต้องใหญ่ อลังการ ถ้าจังสี่นี่ผู้ใหญ่ต้องตรวจพิสูจน์หลักฐานให้แน่ชัด
ฮะตัวจังไหน
ผู้ใหญ่ก็ต้องค้ำเบิง อ่ะไอเพียวยืน อันแกะส่งออก
โอ้
ไปมาทันกำอยู่ ไอ้ ท่านหน่อยทั้งหมดงามปะเนี่ยผู้ใหญ่ว่าบ่มีทางเสกแบบนี้อ่ะนั่งลง นั่งลง บ่ต้องหัวบ่ต้องหัว เอาลูกผู้ใหญ่เติม
เอาผู้ใหญ่จะตรวจอีหลีบ่
มันจะต้องตรวจมันเป็นหลักฐานอืมเอาถอดส่งออก อืม อันนี้ก็เลี้ยว อันนี้ก็เละ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
หยัง
พอแล้วพอแล้วมันสิเสียรูปคดีนะ
โอ้ยบ่เสียดอกมันสิรุดติดมือคอย นั่ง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 เอาคนต่อไปไอ้ปานเทพ
มึงก่อนได้บ่
บ่ได้ลุกขึ้นมา ตามคิว
ไม่เนาะ
ถอดทรงออก
เออ เออ
ไอ้ปานเทพ เสียไปใส่พันแอลไว้ดิ
มันบ่ได้เสียดอก อ้ายอะพิการมาแต่น้อยแล้วมันเลยบ่มีนะข้างล่างอะอ้ายพิการ แต่ข้างบนอ้ายบ่พิการนี่ล่ะ
จังไหน
เด้
เสียศาสตร์เกิดอีหลิ เอาหอดคิวแล้ววังผายืนขึ้น
คิวมึงแล้ว
ยืน
คิวมึงคิว
เอา คือบ่ยืนตรง
ๆคือว่าคอย ยอมรับก็ได้
ยอมรับอีหยังขอยบ่ทันได้ตรวจ
กับ ยอมรับสารภาพว่าคอยข่มขืนเองนะ
บ่ได้บ่ได้มันต้องตรวจให้ชัดเจนเพราะว่ามันเป็นคดีอาญาสิต้องเอาไปเป็นหลักฐานในชั้นศาลมา
เออ ผู้ใหญ่
หยัง
คิดดีๆเด้บ่ต้องตรวจก็ได้นะ
ต้องตรวจ มันต้องตรวจ โอ้ ย
ผู้ใหญ่เป็นหยังอ่ะ
มือกับพัง
โอ้
ชัดหรือเปล่าผู้ใหญ่
บ่ชัด โอ้ ได้ได้ใส่บ่ แบบนี้มันต้องเสียงหยังไว้แท้ๆเลย แบบนี้ผู้ใหญ่ต้องพาไปห้องมืดตรวจสอบให้ชัดเจนอีกทีนึงไป ตรวจสอบให้ชัดเจน บ่ได้เลยบ่ได้เลย
ดีมีชัยไข่ใหญ่ไว้ใหญ่
ไข่ก็บ่ขันหัวก็บ่แดงท้องก็บ่มี
ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้
กินดีมีชัยกินแล้วไก่ขันกินแล้วหัวแดง หัวไก่งอนไก่อันแดงอะนะกินแล้วไก่มีแห้ง ปีได้หลายน้ำพร้อมเด้ กินดีมีชัย
กินดีมีชัยมีส่วนช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับสัตว์ต้านทานโรคเพิ่มประสิทธิภาพให้อาหารลดความเครียดของสัตว์ทำให้สัตว์ได้น้ำหนักและมีคุณภาพ
เลี้ยงตะเข้เลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงม้า
กินดีมีชัย
เลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
เลี้ยงหนูได้ไหม
ให้กินดีมีชัยกินดีมีชัยไบโอโพลิเมอร์เซลลูโลสเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพอาหาร
สำหรับสัตว์ทุกชนิด
สิกินดีกว่าเก่า แล้วโตเอาเอาใหม่ที่อันนี้นะเล่าไว้สัตว์กิน คันกัดเอ้ย
คันสัตว์กิน
อันเนี้ยเล่าให้สัตว์กิน คันกัดโอ้ย
สัตว์กิน
ไอ้
โอ้
แบบนั้นสินี่